สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้ 18 ตุลาคม 2025 ค่ะ เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มาจากคำถามของสมาชิกในช่องเรานี่เอง เกี่ยวกับข่าวที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ DOJ เนี่ยเขาไปยึด Bitcoin จำนวนมากจากพวกขบวนการ Pig Butchering ได้คำถามก็เลยตามมาว่า อ้าว ไหนใครๆ ก็บอกว่า Bitcoin มันปลอดภัยยึดไม่ได้ แล้วทำไม DOJ ถึงทำได้ล่ะคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันกระทบความเชื่อมั่นพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ หลายคนก็สงสัย ตกลงเครือข่าย Bitcoin มันยังไงกันแน่ ยังปลอดภัยจริงไหม แล้ว DOJ ใช้กลวิธีอะไรคะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันค่ะ
ได้เลยครับ คือต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ การที่ Bitcoin ถูกยึดไปเนี่ย ไม่ได้แปลว่าตัวเครือข่าย Bitcoin โดนแฮ็กหรือว่าไม่ปลอดภัยนะครับ แต่มันหมายถึงว่าทางการเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่ากุญแจส่วนตัวหรือ private keys ได้
Private keys ที่ใช้ควบคุม Bitcoin ใน wallet นั้น
ถูกต้องครับ ตัวนั้นเลยคือต้องแยกกันชัดๆนะครับ ระหว่าง 1 คือความปลอดภัยของตัวเครือข่าย Bitcoin เอง อันเนี้ยยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม เป็น decentralized ไม่มีใครปิดระบบได้ ย้อนธุรกรรมไม่ได้สร้างเหรียญปลอมไม่ได้ อันนี้คือปลอดภัยมากๆครับ
ๆ อืม เข้าใจค่ะ
แต่ 2 คือเรื่องการควบคุม Bitcoins ซึ่งมันอยู่ที่ private keys เนี่ยแหละครับ ใครมีกุญแจนี้ก็เหมือนมีกุญแจตู้เซฟ Bitcoins การที่ DOJ ยึดได้ก็คือเขาได้กุญแจไป ไม่ใช่ไปพังระบบเครือข่าย Bitcoin ครับ
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนกับว่าระบบธนาคารโดยรวมมันก็ปลอดภัย แต่ถ้ามีคนได้กุญแจห้องนิรภัยไปเขาก็เปิดเอาของไปได้ ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้ว DOJ ไปเอากุญแจพวกนี้มาจากคนร้ายได้ยังไงคะ โดยเฉพาะเคส Pig Butchering นี่มันดูซับซ้อนนะคะ
ครับ หลักๆที่ทางการใช้ก็จะมีอยู่ 2 แนวทางใหญ่ๆ ครับ แนวทางแรกเลยคือการยึดผ่านพวก exchange หรือศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแบบ centralized CEX นะครับ
อ๋อ พวกแพลตฟอร์มที่เราใช้เทรดกัน
ใช่ครับ พวกอาชญากรพอได้คริปโตมาแล้ว ส่วนใหญ่ก็อยากจะฟอกเงิน หรือแลกเป็นเงินสด ก็มักจะโอนไปที่ exchange พวกนี้ ซึ่ง exchange ที่จดทะเบียนส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็ต้องทำตามกฎทำ KYC หรือ Know Your Customer ต้องยืนยันตัวตนลูกค้า
ค่ะ
ทีนี้ DOJ ก็จะใช้เครื่องมือวิเคราะห์บล็อกเชนอย่างพวก Chainalysis แกะรอยธุรกรรมไป พอเจอว่าเงินไปเข้า Exchange ไหน เขาก็จะส่งหมายศาลไปเลยครับ สั่งให้ Exchange นั้นๆ อายัด แล้วก็ส่งมอบ Bitcoin ให้ทางการ ซึ่ง Exchange ก็ต้องทำตามกฎหมาย
เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าเงินวิ่งเข้า Exchange ที่อยู่ใต้กฎหมาย ก็เหมือนเปิดประตูให้ทางการเข้ามาจัดการได้ง่ายขึ้น แล้วถ้าคนร้ายเขาฉลาดกว่านั้นล่ะคะ ไม่ผ่าน Exchange เลย เก็บใน Wallet ส่วนตัวแบบ Self